สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวปืนอัดฉีดแรงดันสูงไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ IMAX Together ปลอดภัยพกพาง่ายใช้งานได้ทุกที่ และนี่คือของภายในกล่องของเจ้าปืนฉีดน้ำแรงดันสูงครับก็จะมี ตัวเครื่องนะครับปืนฉีดนะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ อีกหนึ่งก้อน ถังพ่นโฟมนะครับหัวพ่นโฟมข้อต่อกับสายยางนะครับหัวปืนสั้นครับหัวปืนยาวครับ และเป็นหัวสเปรย์หกแบบครับสายยางครับ ยาวห้าเมตรแท่นชาร์จใบรับประกันพร้อมคู่มือครับนะครับตัวนี้ก็จะมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับภายในกล่องจะมีแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการประกอบในแบบต่างๆกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวนะครับที่ประกอบแล้วนะครับจะเป็นต่อกับปืนสั้นกับหัวสเปรย์พ่นหกรูปแบบแต่ถ้าอันนี้มันสั้นไปท่านสามารถต่อได้ด้วยใช้ ข้อต่อยาวแบบนี้ครับเอาข้อต่อยาวนะครับหมุนเข้าไปคือจะมีร่องอยู่นะครับพอดี อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการต่อนะครับจากสั้นเป็นยาวนะครับก็จะยาวประมาณนี้เลยครับสำหรับการต่อด้วยการใช้แหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่าถังน้ำนะครับก็จะเป็นหัวเขียวแบบนี้เลยครับต่อเข้าไปโดยตรง กำออกมาแบบนี้ครับดึงออกมาแบบนี้ ใส่เข้าไป ให้แน่นแบบนี้ก็สามารถใช้แหล่งน้ำที่ไหนก็ได้ครับถังน้ำที่ไหนก็ได้เพียงแค่โยนไปนะครับก็จะมีทุ่นนะครับไม่ให้จมแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ทุกที่ครับและในแบบที่สองนะครับต่อตรงกับก๊อกน้ำบ้านถ้าท่านมีสายนะครับมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับจุกแบบนี้และต่อเข้ากับเครื่องฉีดน้ำแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับง่ายแค่นี้เองครับผม สำหรับหัวพ่นโฟมนะครับจะมาเป็นกระปุกแบบนี้เลยครับสามารถใส่นะครับน้ำยาโฟมเข้าไปได้แบบนี้นะครับและแต่ต้องต่อนะครับกับปืนนะครับผมปืนหัวปืนยาวนะครับเท่านั้นนะครับผมจะพอดีล็อกเลยนะครับเฉียงทางนี้ครับแล้วก็หมุน จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้งานได้เลย แบบนี้ไม่ยากครับ สำหรับตัวต่อไปที่จะแนะนำก็คือเจ้าหัวพ่นนะครับสเปรย์ หกแบบสำหรับหัวพ่นนะครับสเปรย์หกรูปแบบตัวนี้นะครับจะมีองศานะครับก็คือตั้งต้นจะเป็นศูนย์นะครับสำหรับขจัดคราบนะครับที่ฝังลึกนะได้ให้หลุดออกได้ง่ายได้ครับองศาศูนย์ก็คือจะพุ่งตรงยาวๆอย่างเดียว ตั้งแต่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่สิบเนี่ยก็จะเป็นแฉกออกไปนะครับผม นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานและอีกสองรูปแบบนะครับเป็นการรดน้ำทั่วไป และเป็นแบบหัวฝักบัวเพื่อไม่ให้ดอกไม้เสียหาย สามารถทำแรงบาร์ได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ บาร์ครับ ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ของ iMax นะครับ Together นะครับ อย่างที่เคยบอกไปใช้ร่วมกับสินค้าของ iMax ณ ตอนนี้ได้ทั้งหมด หก ชิ้น และในอนาคตนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะสามารถใช้กับอุปกรณ์ของ iMax ที่เป็นรุ่น Together เนี่ยได้เกือบ หนึ่งร้อย ชิ้นเลยนะครับผม ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ การใช้งานไม่ยุ่งยาก ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวไฟรั่ว พกพาไปไหนก็สะดวก ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไป ฉีดใช้งานให้ดูกันว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนกัน ไปดูกันเลยครับ ผมได้ทำการลองทดสอบด้วยการปรับเบอร์ศูนย์นะครับ เพื่อจะฉีดคราบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคราบบนกำแพง หรือว่าคราบที่ติดตามพื้นนะครับ ก็ลองฉีดดูใช้งานเนี่ย ผมว่าใช้งานง่ายนะครับ คราบก็หลุดออกได้ง่ายเหมือนกันนะครับ เลยลองทดสอบอีกแบบหนึ่งคือการฉีดขึ้นที่สูงนั่นเอง โดยการฉีดขึ้นบนยอดไม้ครับ ผลปรากฏว่าก็ได้อยู่นะครับผม ขึ้นที่สูงเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับ ทำการล้างกระจกนะครับ ก็จะล้างออกได้ง่ายๆนะเป็นคราบพวกคราบฝุ่นคราบอะไรแบบนี้ก็หลุดออกได้ รดน้ำต้นไม้ก็ปรับเป็นเบอร์องศาอื่นๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ตัวนี้นี่ล้างแอร์เนี่ยปกติแล้วต้องจ้างช่างมาใช่ไหม อันนี้สามารถล้างเองได้เลย โดยที่นะครับผมแรงดันบาร์เนี่ยก็ไม่ได้สูงมากจนทำให้แอร์เนี่ยเสียนะครับผม ผมได้ทำการล้าง รถด้วยการใช้หัวพ่นโฟมของเจ้าตัวปืนฉีดน้ำ iMax ที่แถมมาด้วยนะครับ ผลปรากฏว่าโอเคเลย ให้ฟองที่เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ล้างรถเนี่ยได้สบายๆ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ iMax ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ตัวนี้ฉีดได้ทั้งรถนะครับ ไม่ว่าจะล้างแอร์ พื้นบ้านพ่นหมอกพ่นดอกไม้ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย ทั้งยังต่อก๊อก หรือว่าจะต่อเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติถังน้ำก็สามารถต่อได้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจเจ้าตัวปืนอัดฉีดตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ iMax Power ทู หรือ Shopee Lazada ทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับผู้จัดจำหน่ายของเรานะครับผม ยังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับ มาให้คุณผู้ชมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ